ลุ่มน้ำกวงมีต้นกำเนิดจากป่าขุนแม่กวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่อยู่ในเขตกำหนดชั้นคุณภาพลุ่มน้ำบริเวณลุ่มน้ำปิงตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชั้นที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ พื้นที่รวมทั้งหมด สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ไร่ มีราษฎรอาศัยอยู่รวม ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สอง อำเภอ คือดอยสะเก็ด สิบเจ็ด หมู่บ้าน และแม่อ่อน สิบ หมู่บ้าน ประชากรมีทั้งชาวไทยภูเขาและชาวไทยพื้นราบอาศัยอยู่มาก่อนมีโครงการ ต่อมาประชากรมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดการบุกรุกทำลายป่าเพื่อบุกเบิกเป็นพื้นที่ทำกินและอยู่อาศัย ทำให้ป่าไม้ต้นน้ำลำธารเสื่อมสภาพขาดความสมดุลธรรมชาติเกิดการกัดเซาะพังทลาย อาจสรุปได้ว่าปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้และต้นน้ำลำธารเกิดจากความยากจนความรู้เท่าไม่ถึงการและขาดความรู้ของราษฎรรวมถึงความต้องการที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้พระราชทานพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติขุนแม่กวง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ โดยให้นำรูปแบบการพัฒนาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้มาขยายผลในโครงการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ให้สูงขึ้นและสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามความเหมาะสมของท้องถิ่น ทรงให้จัดพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยและการทำกินการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นรวมทั้งพัฒนาด้านแหล่งน้ำ ทรงมีพระราชประสงค์ให้คนสามารถอยู่กับป่าไม้ได้อย่างเกื้อกูล เพื่อป้องกันรักษาป่าธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่ให้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าไม่ให้ถูกทำลายตลอดจนมีการฟื้นฟูสภาพป่าไม้ที่ถูกทำลายจนเสื่อมโทรมให้คืนสู่สภาพที่สมบูรณ์ดังเดิม แนวทางการพัฒนาโครงการพื้นที่ป่าขุนแม่กวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริประกอบด้วย หนึ่ง ให้พิจารณาคัดเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมจัดให้แก่ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โครงการมาแต่ก่อนแล้วให้สามารถทำการเกษตรไม่ให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มเติม สอง เร่งรัดให้มีการปลูกป่าในพื้นที่ที่ถูกทำลาย เป็นการฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำลำธาร สาม ดำเนินการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ และหามาตรการป้องกันและรักษาป่าอย่างเหมาะสม สี่ ให้สร้างฝายต้นน้ำลำธารกระจายทั่วพื้นที่โครงการ สร้างความชุ่มชื้นแก่ผืนป่า มีระยะการดำเนินงาน สาม ระยะ ระยะที่ หนึ่ง เริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีขอบเขตโครงการอยู่ทางทิศเหนือของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นไปจนจรดขอบอ่างเก็บน้ำแม่กวงอุดมธารา เนื้อที่ประมาณ สามหมื่น ไร่ ระยะที่สอง เริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีขอบเขตโครงการต่อจากระยะที่หนึ่ง พื้นที่เหนืออ่างเก็บน้ำแม่กวงอุดมธาราไปทางทิศเหนือจนจรดเขตอำเภอสันทราย อำเภอแม่แตง และอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ไร่ ระยะที่สาม เริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีขอบเขตโครงการต่อจากระยะที่หนึ่งและระยะที่สองไปทางด้านตะวันออก ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของอำเภอดอยสะเก็ดและบางส่วนของอำเภอแม่ออน จนจรดพื้นที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง และอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ครอบคลุมพื้นที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ไร่ การดำเนินโครงการประกอบด้วย ได้ทำการสำรวจเพื่อกำหนดขอบเขตโครงการ จำแนกพื้นที่ป่าไม้ พื้นที่อยู่อาศัย และพื้นที่ทำกินของราษฎรให้ชัดเจน ส่วนที่เป็นพื้นที่ป่าสมบูรณ์ เป็นเขตต้นน้ำลำธาร ได้มีการเสริมสร้างการป้องกันและอนุรักษ์ โดยมีหน่วยงานด้านการป้องกันดูแลรักษาป่า ร่วมกับชุดปฏิบัติการ หน่วยเฉพาะกิจแม่กวง บริเวณที่เป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม มีการปรับปรุงฟื้นฟู รวมทั้งการพัฒนาด้านกิจกรรมต่างๆ เพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์ และการจำแนกที่ดิน เป็นป่าไม้ใช้สอย ป่าชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้รับประโยชน์อย่างเหมาะสม ส่งเสริมให้ประชาชน ชุมชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โครงการ ได้มีส่วนร่วมกับการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ผลการดำเนินงาน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริ จัดตั้งโครงการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้สนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการนำความสำเร็จที่เกิดจากการศึกษา ทดลอง วิจัย ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาปรับใช้ตามความเหมาะสมกับพื้นที่ ในภาพรวมนับได้ว่าประสบผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีผลการดำเนินงานในแต่ละแผนงานดังนี้ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ดาดคอนกรีตคลองส่งน้ำเหมืองแม่วะ ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ความยาว ห้าร้อยเก้าสิบ เมตร รางรินคอนกรีตเสริมเหล็ก ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ท่อส่งน้ำเข้านาและอาคารประกอบรวม เก้า แห่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำให้กับเกษตรกร รวมพื้นที่ได้รับผลประโยชน์ แปดสิบ ไร่ ซ่อมแซมฝายทดน้ำโป่งดิน พร้อมระบบส่งน้ำ ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินการซ่อมแซมตัวฝายทดน้ำด้วยกล่องแก่เบี้ยน เพื่อให้สามารถทดน้ำเข้าสู่ระบบท่อ พร้อมซ่อมแซมแนวท่อที่เสียหายจากการใช้งานมานาน ประกอบกับถูกน้ำกัดเซาะ แนวท่อส่งน้ำระยะทางรวม สามร้อยแปดสิบ เมตร ให้สามารถส่งน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซ่อมแซมฝายทดน้ำห้วยคัง พร้อมระบบส่งน้ำ ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินการซ่อมแซมตัวฝายทดน้ำด้วยกล่องแก่เบี้ยน เพื่อให้สามารถทดน้ำเข้าสู่ระบบท่อส่งน้ำ พร้อมซ่อมแซมอาคารประกอบ และระบบท่อส่งน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางท่อ หก นิ้ว ความยาว สองร้อยยี่สิบ เมตร ให้สามารถส่งน้ำให้แก่พื้นที่การเกษตรของราษฎรกว่า สองร้อย ไร่ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน จัดให้มีการบริการด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตามความจำเป็น ซึ่งเป็นการดูแลรักษาอาคารสถานที่ รวมทั้งเส้นทางที่เข้าไปตรวจลาดตระเวนป้องกันรักษาป่า ควบคุมไฟป่า ดูแลอ่างเก็บน้ำ ระบบท่อส่งน้ำ อาทิเช่น ปรับปรุงท่อลอดถนนในเขตโครงการ สอง แห่ง และงานบูรณะถนนลูกรัง แปด เส้นทาง ระยะทางรวม สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร ส่งผลให้ราษฎรในพื้นที่สามารถเดินทางและขนส่งผลิตผลทางการเกษตรได้ รวมทั้งสามารถใช้เส้นทางเข้าสู่อาคารหัวงาน อ่างเก็บน้ำในพื้นที่โครงการ เพื่อการบำรุงรักษาและส่งน้ำได้สะดวกยิ่งขึ้น ด้านการอนุรักษ์และพัฒนาป่า ดำเนินการพัฒนาป้องกันและฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำลำธาร สภาพป่าไม้ที่เสื่อมโทรม เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ และประชาสัมพันธ์การมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งต้นน้ำในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวง ระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง และระยะที่สาม พื้นที่รวม สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ไร่ โดยสำรวจรังวัดกำหนดขอบเขตพื้นที่ชุมชนจำนวน สี่ ชุมชน จัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ออกพบปะพูดคุยขอความร่วมมือในการป้องกันและแจ้งเหตุไฟป่าแก่ราษฎรและผู้นำชุมชน รวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับไฟป่าแก่นักเรียนใน แปด โรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่โครงการ ลาดตระเวนตรวจหาไฟจากหอดูไฟห้วยขมิ้น หอดูไฟห้วยก้า และหอดูไฟห้วยคัง และควบคุมไฟป่าทางภาคพื้นดินโดยรถจักรยานยนต์ รถยนต์ และการเดินเท้า รวมถึงทางน้ำ โดยใช้เรือลาดตระเวนในพื้นที่เขื่อนแม่กวงอุดมธารารวม หก ตำบล จำนวน ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน และจากกิจกรรมต่างๆในการตรวจหาไฟป่า พบว่ามีพื้นที่ป่าถูกไฟไหม้ แปดพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ไร่ รวม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ครั้ง สำหรับการพัฒนาและฟื้นฟูสภาพต้นน้ำด้วยการปลูกสร้างเสริมป่าด้วยพันหวาย พื้นที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไร่ ซึ่งราษฎรสามารถนำหวายมาทำงานหัตถกรรม เสริมรายได้แก่ราษฎร ปลูกป่าในพื้นที่สภาพป่าที่เสื่อมโทรม ให้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ รวมทั้งพันไม้ที่นำไปปลูกสามารถเสริมรายได้ให้แก่ราษฎร รวม สามพันหกร้อยสาม ไร่ ด้านการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดำเนินการอบรมเยาวชนและอาสาสมัครในการสร้างจิตสำนึกเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ราย ส่วนงานป้องกันการบุกรุกทำลายป่าภายใต้การดำเนินงานของชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจแม่กวง ดำเนินการแก้ไขปัญหาการบุกรุกเข้าทำกิน และการตัดไม้ทำลายป่าของราษฎร ในเขตพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวง โดยจัดชุดปฏิบัติการประจำพื้นที่จำนวน สี่ ชุดปฏิบัติการ ได้แก่ ชุดปฏิบัติการผาลาด ชุดปฏิบัติการป่าสักงาม ชุดปฏิบัติการปางไฮ และชุดปฏิบัติการแม่ลาย ลาดตระเวนป้องปรามการลักลอบตัดต้นไม้ และการบุกรุกพื้นที่ทำกิน เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงต่อการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า จัดตั้งจุดตรวจ จุดสกัดชั่วคราว และจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติป่าไม้ รวมทั้งพิทักษ์รักษาผืนป่าที่มีสภาพสมบูรณ์แล้ว ให้คงสภาพป่าที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น พบการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ รวมจำนวน เจ็ดสิบเก้า ไร่ ห้าสิบสี่ ตารางวา ตรวจพบการกระทำความผิดพระราชบัญญัติป่าไม้คิดเป็นปริมาตรไม้ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ลูกบาศก์เมตร สำหรับพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกได้ฟื้นฟูด้วยการนำกิจกรรมต่างๆที่เหมาะสมกับการใช้ประโยชน์ที่ดินและพื้นที่อยู่อาศัยให้ชุมชนสามารถอยู่ร่วมกับป่าไม้ได้อย่างเกื้อกูล ส่งผลให้ราษฎรมีจิตสำนึกแห่งความรักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน ความเป็นอยู่ของคนกับป่าเป็นไปอย่างสอดคล้อง ดำเนินการอบรมส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร ทั้งการจัดการไม้ผล การเพาะเห็ดเศรษฐกิจ การทำและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ การปลูกผักปลอดสารพิษ การผลิตและกระจายเมล็ดข้าวพันธุ์ดี การเลี้ยงสัตว์ปีก สัตว์เล็ก และสัตว์น้ำจืด ให้แก่ราษฎร โดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ราย รวมทั้งมีการอบรมส่งเสริมอาชีพด้านการอุตสาหกรรมในครัวเรือนและนอกภาคการเกษตร ทั้งการแปรรูปอาหาร เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์สมุนไพร บรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า การนวดสปา ช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็ก ช่างเชื่อมไฟฟ้า การตีมีด การประดิษฐ์ของชำร่วย การประดิษฐ์ดอกไม้จากดิน เทคนิคการจัดดอกไม้สดเป็นต้น โดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย นอกจากนี้ได้สนับสนุนกิจกรรมศูนย์เรียนรู้บ้านปางจำปี หมู่ที่ เจ็ด ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่อ่อน จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นชุมชนบนพื้นที่ป่าต้นน้ำของป่าขุนแม่กวง มีพื้นที่ป่าไม้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ราษฎร แปดสิบสอง ครัวเรือน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหลากหลายกิจกรรม เช่น เส้นทางศึกษาธรรมชาติ กิจกรรมอนุรักษ์วังปลา เป็นการให้ความรู้และสร้างจิตสำนึกให้ชุมชน และผู้ที่เดินทางเข้ามาศึกษาธรรมชาติได้เรียนรู้ การอยู่อาศัยของชุมชนที่พึ่งพาการดำรงชีวิตร่วมกับป่าไม้อย่างเกื้อกูลและยั่งยืน ทำให้เกิดความหวงแหนและไม่ทำลายพื้นที่ต้นน้ำลำธาร โครงการยังได้ให้การสนับสนุนต่อยอดเกษตรกรกลุ่มอาชีพที่ได้รับการอบรมและส่งเสริมอาชีพและสามารถพึ่งพาตนเองได้ในด้านกิจกรรมการเพาะเลี้ยงกบเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน เช่น เกษตรกรนายสุจินต์แสงแก้วเกษตรกรหมู่ที่หกและนายวิรัตขันอินทิปเกษตรกรหมู่ที่ห้าตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นแหล่งเรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้ในการขยายพันธุ์และเพาะเลี้ยงกบแก่เกษตรกรรายอื่นๆโดยแต่ละปีเกษตรกรทั้งสองรายสามารถเพาะพันธุ์ลูกกบจำหน่ายปีละนับแสนแสนตัว สำหรับเกษตรกรตัวอย่างด้านการเพาะเห็ดเศรษฐกิจ นางเจริญศรีคำประเสริฐ เกษตรกรหมู่ที่ เจ็ด ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินการด้านเพาะเห็ดหอม เห็ดนางฟ้า และแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ดหอม ซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าผลผลิตเห็ดให้เป็นรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี โครงการได้สนับสนุนให้เป็นศูนย์เรียนรู้ดูงานแก่ผู้สนใจทั่วไป อีกอาชีพหนึ่ง ราษฎรหมู่ที่ แปด บ้านปางกำแพงหิน ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ได้รวมกลุ่มสมาชิกรวม สิบเจ็ด ครัวเรือน อาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดมาแต่อดีตในการเลี้ยงผึ้งธรรมชาติ หรือผึ้งโพรง จนสามารถพัฒนาเป็นอาชีพเสริมรายได้ โครงการได้สนับสนุนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการดำเนินกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ในรูปแบบคนอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูล อีกกิจกรรมหนึ่ง จากพระราชดำริในการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวง และจากสภาพป่าที่เสื่อมโทรม สามารถฟื้นฟูสู่สภาพป่าที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ราษฎรมีจิตสำนึกรักและหวงแหนป่าอย่างยั่งยืนได้ คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูล ดังคำกล่าวที่ว่า ป่าขุนแม่กวง แหล่งต้นน้ำลำธารที่อุดมสมบูรณ์ เกื้อกูลชุมชน